ถึงเวลาส่งนางฟ้า กลับสวรรค์
บทความเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ชุดมหากรุณาธิคุณแห่งแม่ของแผ่นดิน ตอนที่สอง ป่ารักน้ำและบ้านเล็กในป่าใหญ่ ปฐมบทแห่งการอนุรักษ์ สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง มายเซท Spark ช่องนี้มีแต่พลังบวก เราจะนำสาระดีๆที่มีประโยชน์ เพื่อการให้ความรู้มาเรียบเรียงเป็นบทความให้กับทุกๆท่าน และในวันนี้เราจะมาเพิ่มเติมความรู้ให้กับท่าน ในเรื่องที่น่าศึกษากันอีกเรื่องนะคะ นั่นก็คือเรื่องตอนที่สอง ป่ารักน้ำและบ้านเล็กในป่าใหญ่ ปฐมบทแห่งการอนุรักษ์ จากพระราชดำรัสพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ข้าพเจ้าจะเป็นป่า ปฐมบทแห่งพระราชดำรัสอันลึกซึ้ง เหนือกว่าถ้อยคำใดๆในประวัติศาสตร์การพัฒนาประเทศ พระราชดำรัสที่ว่า พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ข้าพเจ้าจะเป็นป่านั้น มิใช่เพียงการเปรียบเปรยเชิงกวี แต่คือสมการศักดิ์สิทธิ์แห่งชีวิตที่เป็นรากฐานของความมั่นคงทางทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมของชาติไทยตราบจนถึงทุกวันนี้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีสายพระเนตรอันยาวไกล ทรงตระหนักถึงความจริงที่ว่า ชีวิตของราษฎรไทย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรนั้น ผูกพันอยู่กับทรัพยากรธรรมชาติอย่างแยกไม่ออก หากองค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงเปรียบเสมือนน้ำ ผู้สร้างแหล่งน้ำ สร้างชีวิตและชลประทานในพื้นที่ขาดแคลนแล้ว พระองค์ก็ทรงรับหน้าที่อันยิ่งใหญ่ ในการเป็นป่า ที่คอยโอบอุ้ม ดูแล และรักษาน้ำไว้ให้ยั่งยืน ป่า คือผู้ผลิตความชุ่มชื้น เป็นแหล่งกำเนิดของสายน้ำ เป็นปราการป้องกันภัยพิบัติ และเป็นคลังแห่งความหลากหลายทางชีวภาพของแผ่นดิน น้ำ คือชีวิต คือปัจจัยแห่งการเพาะปลูก และคือความหวังของการหลุดพ้นจากความแห้งแล้งและยากจน การเป็นป่าของพระองค์จึงหมายถึง พระราชปณิธานอันแน่วแน่ ในการฟื้นฟู รักษา และจัดการทรัพยากรป่าไม้ และสิ่งแวดล้อม เพื่อให้น้ำมีแหล่งกำเนิดที่มั่นคง และราษฎรมีชีวิตที่ผาสุกอย่างสมดุล โครงการป่ารักน้ำ และบ้านเล็กในป่าใหญ่ จึงถือกำเนิดขึ้นจากพระราชวิสัยทัศน์นี้ เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน และการทำลายป่าอย่างบูรณาการและยั่งยืน วิกฤตการณ์ที่ทรงประจักษ์ในช่วงที่ตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปเยี่ยมเยียนราษฎรในพื้นที่ชนบท และถิ่นทุรกันดาร โดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงทศวรรษ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยสิบ พระองค์ทรงประจักษ์ถึงวิกฤตการณ์ทางสิ่งแวดล้อมที่รุนแรง ความเสื่อมโทรมของป่าไม้ ป่าไม้ถูกบุกรุกและทำลายอย่างหนักจากการทำไร่เลื่อนลอย และการลักลอบตัดไม้ ทำให้เกิดปัญหาดินถล่มในฤดูฝน และภัยแล้งอย่างรุนแรงในฤดูแล้ง ความยากจนกับสิ่งแวดล้อม ทรงพบว่า สาเหตุหลักที่ชาวบ้านต้องบุกรุกป่าไม่ได้เกิดจากความโลภ แต่เกิดจากความจำเป็นในการดำรงชีวิต เมื่อไม่มีทางเลือกด้านอาชีพ พวกเขาจึงจำเป็นต้องพึ่งพาป่าในทางที่ผิด พระราชดำริหลัก การอนุรักษ์จะสำเร็จไม่ได้เลย หากไม่สามารถแก้ปัญหาความอดอยากและปากท้องของราษฎรได้เสียก่อน ดังนั้น โครงการด้านป่าไม้ของพระองค์จึงไม่ใช่การห้าม แต่คือการเปลี่ยนให้ชาวบ้านกลายเป็นผู้ดูแลป่า ด้วยสำนึกรัก และหวงแหน ป่ารักน้ำ คือหลักการฟื้นฟูที่ยั่งยืน
กำเนิดโครงการป่ารักน้ำ โครงการป่ารักน้ำ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นหนึ่งในโครงการแรก ๆ ที่สะท้อนพระราชดำริในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างมีกลยุทธ์ โดยเริ่มจากพื้นที่วิกฤตในภาคอีสาน เช่นที่บ้านถ้ำติ้วจังหวัดสกลนคร ซึ่งประสบปัญหาความแห้งแล้งอย่างหนัก หัวใจของโครงการ การสร้างผู้พิทักษ์ป่า แนวคิดของโครงการป่ารักน้ำคือ การฟื้นฟูพื้นที่ป่าที่เสื่อมโทรมให้กลับมาเป็นป่าต้นน้ำ โดยเน้นการปลูกป่า สาม อย่างประโยชน์ สี่ อย่าง ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า และการให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมอย่างแข็งขัน ปลูกป่า สาม อย่าง ไม้ใช้สอยสำหรับก่อสร้างหรือเครื่องมือ ไม้กินได้สำหรับบริโภคหรือขาย ไม้เศรษฐกิจสำหรับสร้างรายได้ในระยะยาว ประโยชน์ สี่ อย่าง ได้รับประโยชน์จากการใช้สอย ได้บริโภคอาหาร ได้รายได้จากไม้เศรษฐกิจ และที่สำคัญที่สุดคือ การอนุรักษ์ดินและน้ำ กลยุทธ์การฟื้นฟูป่า การปรับโครงสร้างป่า ทรงโปรดเกล้าให้มีการปลูกไม้โตเร็ว เช่น กระถินยักษ์ ยูคาลิปตัสในระยะแรก เพื่อเป็นร่มเงาและฟื้นฟูหน้าดินอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะปลูกไม้เศรษฐกิจที่มีค่าและโตช้ากว่าตามลงไป การจัดการไฟป่า การให้ความรู้และสร้างความตระหนักแก่ชุมชนในเรื่องการป้องกันและควบคุมไฟป่า ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการทำลายป่าต้นน้ำ การพัฒนาแหล่งน้ำควบคู่กันไป โครงการป่ารักน้ำมีการดำเนินการควบคู่ไปกับโครงการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็ก เช่นฝายเก็บน้ำ และระบบชลประทานตามแนวพระราชดำริ เพื่อให้ชาวบ้านได้เห็นผลทันตาว่า เมื่อมีป่าแล้วย่อมมีน้ำตามมาอย่างแท้จริง บทบาทของราษฎรในโครงการป่ารักน้ำ ความสำเร็จของป่ารักน้ำคือการเปลี่ยนสถานะของชาวบ้าน จากผู้บุกรุกให้เป็นเจ้าของป่าและผู้ดูแลป่า พวกเขาได้รับการจ้างงานให้ดูแลต้นไม้ที่ตนเองปลูก ได้รับการอบรมด้านการเพาะปลูก และทำเกษตรกรรมที่ยั่งยืน ภายใต้ร่มเงาของป่า ทำให้พวกเขามีทั้งรายได้และความมั่นคงทางอาหาร นี่คือการลงทุนในความไว้ใจและศักดิ์ศรีของมนุษย์ ซึ่งเป็นกำไรของชาติที่ประเมินค่าไม่ได้ บ้านเล็กในป่าใหญ่ อุดมคติแห่งการอยู่ร่วมกัน การพัฒนาแนวคิดสู่ บ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริ ถือเป็นต้นแบบขั้นสุดของการอนุรักษ์ ที่เน้นการบูรณาการมิติสังคมเข้ากับสิ่งแวดล้อม โครงการนี้ถือกำเนิดจากพระราชประสงค์ ที่จะให้โอกาสแก่ราษฎรยากจนที่อยู่ในพื้นที่ป่า หรือเคยบุกรุกป่า ให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีเกียรติและยั่งยืนต่อไป โดยไม่ต้องทำลายป่าอีกต่อไป โครงการนี้มีจุดเด่น สาม ประการที่เป็นนวัตกรรมทางสังคม ที่อยู่อาศัยที่มีคุณภาพ จัดสรรที่ดินทำกินให้ชาวบ้านสร้างบ้านตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีที่อยู่อาศัยที่เหมาะสม และมีโรงเรียนสำหรับบุตรหลาน ทำให้เกิดความมั่นคงในครอบครัว อาชีพที่หลากหลายและยั่งยืน การเกษตรที่สูง ส่งเสริมให้ปลูกเพื่อเศรษฐกิจที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่และไม่ทำลายป่า เช่น กาแซ ไม้ผล และพืชผักเมืองหนาว โดยใช้แนวทางจากโครงการหลวง บทบาทของศิลปาชีพ สมาชิกครอบครัวได้รับการฝึกฝนงานหัตถศิลป์ เช่น ผ้าทอ งานจักสาน เพื่อให้มีรายได้เสริมในช่วงที่ว่างจากการเกษตร ซึ่งตรงนี้เองที่เป็นจุดเชื่อมโยงกับโครงการศิลปาชีพในบทความตอนที่หนึ่ง ภารกิจพิทักษ์ป่า สมาชิกทุกคนมีพันธกิจในการดูแลรักษาและปลูกป่ารอบบริเวณชุมชนของตนเอง พวกเขากลายเป็นแนวหน้าของการอนุรักษ์ เพราะป่าคือแหล่งน้ำและแหล่งอาหารของพวกเขา ความหมายเชิงปรัชญา โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่คือการพิสูจน์ว่า คนกับป่าสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีดุลยภาพ โดยเฉพาะในพื้นที่ต้นน้ำลำธารที่มีความเปราะบางสูง ทรงสร้างระบบนิเวศทางสังคมที่พึ่งพากันและกัน ราษฎรพึ่งพาป่า ได้รับน้ำสะอาดที่ดินทำกิน และอาชีพเสริมจากภูมิปัญญา ป่าพึ่งพาราษฎร ได้รับการดูแล ป้องกันไฟป่า และการปลูกเสริมจากผู้ที่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างแท้จริง โครงการนี้ขยายผลไปหลายพื้นที่สำคัญ เช่น โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริ บ้านอุดมศัพท์จังหวัดพะเยา และดอยฟ้าห่มปกจังหวัดเชียงใหม่ กลายเป็นแบบอย่างในการจัดการพื้นที่ต้นน้ำและป่าที่ยั่งยืน มิติอื่น ๆ แห่งการอนุรักษ์ พระมารดาแห่งความหลากหลายทางชีวภาพ การขยายขอบเขตการดูแล พระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์มิได้จำกัดอยู่เพียงแค่ป่าไม้และแหล่งน้ำจืดเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมไปถึงการคุ้มครองความหลากหลายทางชีวภาพในทุกมิติ ทั้งบนบกและในทะเล ทำให้องค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากล ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ได้สดุดีเทิดพระเกียรติในฐานะบุคคลดีเด่นด้านอนุรักษ์สัตว์ป่า โครงการอนุรักษ์สัตว์น้ำและสัตว์ทะเล ฟื้นฟูพันธุ์ปลาและสัตว์น้ำจืด โครงการฟื้นฟูทรัพยากรพันธุ์ปลาและสัตว์น้ำจืดของไทย โดยเฉพาะพันธุ์ปลาพื้นเมืองที่ใกล้สูญพันธุ์ เพื่อคืนความสมบูรณ์สู่แหล่งน้ำธรรมชาติ และสร้างความมั่นคงทางอาหารแก่ชุมชน อนุรักษ์เต่าเทาและปะการังเทียม ทรงริเริ่มโครงการอนุรักษ์พันธุ์เต่าเทา และส่งเสริมการทำปะการังเทียม เพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศชายฝั่งและทะเลไทย ซึ่งเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำที่สำคัญ การให้ความสำคัญกับสัตว์ป่าหายาก ทรงให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์สัตว์ป่าที่ถูกคุกคาม เช่นโครงการเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์สัตว์ป่าหายาก เช่นนกยูงไทย ไก่ฟ้า และสัตว์เลื้อยคลานต่างๆ เพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ โดยตระหนักถึงสัตว์เหล่านี้ว่าเป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของป่าที่ได้ทรงสร้างขึ้นมา บทสรุปของบทความ ป่ารักน้ำและบ้านเล็กในป่าใหญ่ มรดกแห่งความชุ่มชื้น โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ว่าด้วยการอนุรักษ์ธรรมชาติทั้งหมดนี้ ล้วนเกิดจากความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า การแก้ไขปัญหาความยากจน ต้องทำควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม พระองค์ทรงใช้ความเมตตาเป็นเครื่องมือในการฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ ให้เปลี่ยนจากการทำลายมาเป็นการเกื้อกูลกัน เมื่อย้อนกลับไปพิจารณาถึงพระราชดำรัส พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ข้าพเจ้าจะเป็นป่า เราจะเห็นภาพการทรงงานที่ประสานกันอย่างลงตัว คือ น้ำสร้างชีวิต ป่ารักษาชีวิต และการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนคือผลลัพธ์สุดท้าย โครงการป่ารักน้ำและบ้านเล็กในป่าใหญ่จึงเป็น เสาหลักที่ค้ำจุนระบบนิเวศของชาติ เป็นมรดกสีเขียวอันล้ำค่าที่ทรงสร้างไว้ให้แก่ลูกหลานไทย เพื่อให้ประเทศยังคงมีผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ มีสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิต และมีประชาชนที่สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีเกียรติและยั่งยืนบนแผ่นดินแม่ แล้วเราหวังว่า มายเซท Spark ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ช่วยจุดประกายความรู้ความเข้าใจให้กับคุณไม่มากก็น้อย ถ้าคุณชื่นชอบวิดีโอนี้และอยากรับชมเนื้อหาดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่อง มายเซท Spark พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกวิดีโอใหม่ที่เราตั้งใจนำมามอบให้คุณ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ
ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดัง